เก็บเลย
เรามาเก็บชมพู่กัน
ไอ้ที่มันแดงๆอ่ะที่มันแดงๆมีไหม
แดงๆนี่ไง มี
ตรงนี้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 
ไหนเอ่ย
ตรงก็ได้เหลืองๆนั่นก็ได้
เหลืองๆนี่
อืม
อุ๊ยมีอันหนึ่งตก เรียบร้อยแล้ว
เอาอีกใส่อีกอย่าเพิ่งรออีกเออ
ใส่อีกเหรอ ไม่ออกอุ๊ยลูกเล็กๆน้อยๆตกลงมาเต็มเลย
มันเยอะเกินลูกมันดกเกินนะ
นี่ได้แล้ว
เยอะจน เออ
อืม
เสียแล้วเปล่าวะ
ไม่เสียมั้งอุ้ยชมพูชมพูอ่อน
อืมข้างในเสีย อืมข้างในเสีย ไม่รอบนี้ข้างในเสียวะห่อไม่ไหวอ่ะ มันเยอะเกิน เยอะจนต้นมันเอนลงมาแล้ว